น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดทำโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ
พระราชประวัติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สมเด็จพระพันปีหลวง ในพระนามเดิม หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ บ้านของพลเอกเจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ ซึ่งเป็นบิดาของหม่อมหลวงบัว ณ ถนนพระรามหก กรุงเทพ เป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร
สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด พระราชทานนามว่า สิริกิติ์ ซึ่งมีความหมายว่า ผู้เป็นศรีแห่งกิตติยากร
หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์เริ่มเรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีในปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า
ก่อนที่จะย้ายมาเรียนชั้นประถมและมัธยมที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์
ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ย้ายไปพำนักในต่างประเทศ
มีโอกาสเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งขณะนั้นยังทรงศึกษาต่อในสวิตเซอร์แลนด์ นั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์
ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทั้งสองพระองค์ทรงประกอบพระราชพิเศษสมรส ณ วังสระปทุม และได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย
และในวันนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้ทรงสถาปนาหม่อมราชสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์
ต่อมาในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก รัชกาลที่เก้า ทรงเฉลิมพระยศ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ เป็นสมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินี
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัชกาลที่เก้า ทรงสถาปนาพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
นับเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของไทย
พระองค์ครองคู่กับในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเวลา หกสิบหก ปี ทรงมีพระราชธิดา พระราชโอรส รวมสี่พระองค์ พระองค์ที่หนึ่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ที่สอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ที่สาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระองค์ที่สี่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี พระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หนึ่ง ศิลปชีพ ราชินีแห่งไหมไทย ทรงเป็นต้นแบบอนุรักษ์ผ้าไทยให้โด่งดังไกล เรื่องของผ้าไหมไทยไม่ใช่เรื่องใหม่ ภูมิปัญญาพื้นบ้าน งานศิลป์ชิ้นเอกที่ถูกละเลยนี้ ได้ถูกหยิบมาปัดฝุ่นให้ทรงคุณค่ามาแล้วกว่าครึ่งศตวรรษ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม เมื่อครั้งเสด็จภาคตะวันออกเฉียงเหนือประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมชนนีพันปีหลวง มีพระราชเสวนีให้ส่งเสริมการทอผ้าไหมไทยขึ้น ก่อเกิดเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่ราษฎรอย่างกว้างขวางทั่วประเทศ ภายใต้มูลนิธิส่งเสริมศิลปชีพจนถึงปัจจุบัน สอง ทรงส่งเสริมเยาวชนของชาติให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมในด้านการศึกษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานพระราชทรัพย์เป็นทุนเริ่มแรกให้แก่ โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์หนึ่ง ในการสร้างโรงเรียนสำหรับชาวไทยภูเขาเผ่าเย้า ที่บ้านห้วยขาน ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และทรงมอบโรงเรียนให้อยู่ในความดูแลของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ปัจจุบันเป็นโรงเรียนที่สอนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระ
สาม พระเมตตาด้านงานสังคมสงเคราะห์ เพราะความทุกข์ยากของเหล่าพระสกนิกรเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง พระองค์ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนด้านการแพทย์ สาธารณสุข และสังคมสงเคราะห์ ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย โดยทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้
สี่ ฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ศูนย์เรียนรู้การเกษตรครบวงจร หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรไทย ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน กิจกรรมฟาร์มตัวอย่างตามราชดำริ ถือกำเนิดขึ้น ณ บ้านขุนแตะ หมู่ ห้า ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ จากการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ไม่มีงานทำหลังจากบำบัดและเลิกเสพยาเสพติด โดยเริ่มแรกเป็นการดำเนินงานเกี่ยวกับสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก ถนน แหล่งน้ำ สนับสนุนกิจกรรมภายในโครงการเช่น ปลูกพืชผัก พันไม้ผลชนิดต่างๆ การเลี้ยงปศุสัตว์ เป็ด ไก่ หมู และเลี้ยงปลาเป็นต้น จนโครงการได้พัฒนาต่อเนื่องกระจายไปทั่วประเทศ
ห้า สถาบันสิริกิติ์สานต่องานศิลปาชีพ เผยแพร่ผลงานประณีตศิลป์กว่า หกสิบ ปีในรัชสมัยที่ผ่านมา เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาพสกนิกรไทยโดยทั่วถ้วนถึงพระวิริยะอุตสาหะและความอดทนที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการตลอดมา โดยเฉพาะงานส่งเสริมศิลปาชีพยังผลให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศตราบจนปัจจุบัน
หก สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินีในด้านศาสนา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงตระหนักว่าศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์มิให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่ว และเป็นแนวทางให้มนุษย์เลือกกระทำแต่ความดี จึงทรงตระหนักถึงความสำคัญในการอุปถัมภ์ศาสนา นอกจากจะทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาโดยสม่ำเสมอแล้วยังทรงทนุบำรุงศาสนาต่างๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู และซิกข์ เพราะทรงถือว่าทุกศาสนาต่างมีความสำคัญในฐานะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนเช่นเดียวกัน
เจ็ด ทรงต่อลมหายใจ โขน ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยให้คงอยู่สืบไป
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เป็นลำดับมา ในด้านศิลปวัฒนธรรม มีการอนุรักษ์ สืบสาน ภูมิปัญญามรดกวัฒนธรรมแขนงต่างๆในแผ่นดินไทย ให้คงอยู่โดยเฉพาะโขน ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย และเป็นมหรสพหลวงที่รุ่งเรืองมาช้านาน ทรงมีพระราชสาวนีให้ศึกษาค้นคว้าการแสดงโขนตามแบบโบราณราชประเพณี พร้อมฟื้นฟูองค์ความรู้ในการสร้างเครื่องแต่งกายโขนให้งดงาม ตามธรรมเนียมเดิม โปรดเกล้าให้ผู้เชี่ยวชาญและศิลปินในสาขาที่เกี่ยวข้อง ศึกษาข้อมูลและหลักฐานเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายโขนในละครโบราณ อย่างละเอียด เพื่อจัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนละครขึ้นใหม่
แปด บ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการพระราชดำริ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่แสดงถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้า ที่จะทรงงานด้านการอนุรักษ์ป่า ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ เพื่อสนับสนุนการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อช่วยให้พสกนิกรชาวไทย มีน้ำเพียงพอต่อการดำรงชีพ และการทำการเกษตร
เก้า น้ำพระทัยสมเด็จพระพันปีหลวง ชุบชีวิตยามวิกฤตสาธารณสุข สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรอย่างใกล้ชิดเสมอมา โดยเฉพาะปัญหาด้านสุขภาพอนามัย ตามพื้นที่ชนบทห่างไกล ทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ จะนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้ พระองค์จึงได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสาธารณสุขเป็นจำนวนมาก อาทิ ทรงโปรดเกล้าให้จัดคณะแพทย์ตามเสด็จในต่างจังหวัด นำมาสู่หน่วยแพทย์พระราชทานจนทุกวันนี้
ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทุ่งตะโก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชุมพร น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง